ร้านเด็ดของเราวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้ผู้อยู่ในอำเภอเมืองจะพามากินผัดไทยกันสักหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ผัดไทยธรรมดานะครับชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าชื่อร้านเส้นศรีผัดไทยซอสกะทิ ซอสกะทิคืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวผู้จะพาคุณผู้ชมไปดูไปชิมกันด้วยกันเลยนะครับว่ามันผัดไทยนี่มันใส่ซอสกะทิแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ทางเข้านี่ก็อาจจะต้องแบบว่ามีความลึกลับหน่อย นี่เจ้าของร้านของเรานะครับหาตัวจับยากมาก
ค่ะ
ออเดอร์เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้โห เยอะทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่ารสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนแบบผัดไทยทั่วๆไปอะค่ะเพราะว่าของเราจะคือใช้ตัวกะทิอะในการทำซอสผัดไทยด้วยคือตัว
อืม
base รสชาติซอสผัดไทยอะค่ะมันจะมีความเปรี้ยวเค็มหวานใช่ไหมคะค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่ามันจะขาดความนัวความกลมกล่อมอะค่ะเหมือนรสชาติแต่ละตัวมันจะแทงขึ้นชิโด่ชิเด่อะไรอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ อ่า อ่า
ก็เลยไปดูสูตรของผัดไทยไชยาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการใส่กะทิมันน่าจะอร่อยดีก็เลยเอามาลองใส่แต่ว่าขั้นตอนการใส่อะค่ะจะไม่ได้ผสมไปกับตัวซอสเลยเพราะว่ามันจะทำให้ซอสอะเสียเร็วก็เลยเอามาเติมตอนในขณะที่ผัดแล้วข้อดีก็คือเวลาเติมเข้าไปอะค่ะเวลาตัวกะทิอะโดนความร้อนที่กระทะเหล็กอะ
อืม
มันจะทำให้กะทิแตกมันแล้วก็จะได้กลิ่นหอมของกะทิ
อ่าจ้ะ แล้วก็เลยได้เป็นเส้นศรีผัดไทยซอสกะทิมา
ใช่
แล้วมีผัดไทยแบบไหนบ้างครับที่ร้าน
ที่ร้านน่ะค่ะตัว base ซอสหลักๆอะคือจะเป็นผัดไทยซอสกะทิเลยค่ะก็คือเป็น
จ้ะ
original ของที่ร้านแล้วก็ลูกค้าแต่ละท่านก็จะเลือกเอาว่าอยากเป็นท็อปปิงตัวไหนเพิ่มเติม
อือฮะ
บางท่านก็จะชอบเป็นผัดไทยไข่เยิ้มค่ะแล้วก็จะมีตัวผัดไทยซอสมันกุ้งเสวยที่ขายดีของที่ร้าน
ครับ อ๋อมีซอสมันกุ้งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปในผัดไทยเนี่ยนะ
จะเป็นเหมือนเป็น dip ค่ะทานคู่กับผัดไทย
คือมันกุ้งนี่คือเราก็ทำเองเคี่ยวเองอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่ขอลองชิมได้ไหม
ได้เลยค่ะ
คือถ้าสั่งผัดไทยเนี่ยก็จะได้เป็นผัดไทยซอสกะทินี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวเนี้ย ให้ไปราดข้างหน้าอีกทีหนึ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะจะราดหรือว่าจะจิ้มคู่ผัดไทยก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบ
อ๋อ ขอชิมหน่อยนะครับนี่
ได้ค่ะ
โอ้หอมมากนะครับเหมือนมีกลิ่นของความเผ็ดอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
มันจะมีความแซ่บอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็จะตัดเลี่ยนคู่กับผัดไทยได้พอดีเลยค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชม คืออารมณ์เหมือนแบบ น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ใช่แต่นี่คือมันกุ้ง อืม รสชาติดีมากเลยนะ เค็มมีเผ็ดบางๆนะครับแล้วก็หอมมันกุ้ง
ใช่ค่ะ
ต้องลองแล้วล่ะวันนี้ทำอะไรให้พี่ลองชิมดี
ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้จะทำผัดไทยให้ลองทานดูค่ะ
มีอะไรยกมาเลยพี่ขอชิมหน่อยเผื่อคุณผู้ชมตามมากิน
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอเครบกวนฝ้ายเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณ
อันนี้พี่ขอไปเลยนะ
ได้ค่ะ
<laughs> มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองชิมกันหน่อยนะครับอันนี้ผู้สั่งมาเป็นตัวผัดไทยกุ้งสดนะครับซึ่งเขาก็จะมีซอสเป็นตัวซอสมันกุ้ง แยกถ้วยมาให้แบบนี้เราจะใส่แบบว่ากินแล้วก็จิ้มเอาต่างหากหรือว่าจะราดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกจานหนึ่งอันนี้เป็นผัดไทยไข่เยิ้มไข่นี่เขาจะใช้เป็นไข่เป็ดนะฮะเพราะฉะนั้นสีมันจะสวยแล้วก็สีแดงแบบสดมากเลยนะครับแต่ว่าผู้ว่าเพิ่มสามารถ add topping เพิ่มมาได้ผู้เพิ่มเป็นตัวไก่ย่างถ่าน มันก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับน่ากินมากนะฮะก่อนอื่นขอลองตัวเส้นที่เอาไปผัดกับซอสกะทิก่อนนะครับลองเส้นเปล่าๆนะครับหลักๆแล้วนะครับที่ร้านเนี่ยเขาก็จะเอาเส้นผัดไทยไปผัดกับตัวเต้าหู้กุ้งแห้งนะครับแล้วก็มีไข่ด้วยแล้วก็ไปผัดกับซอสกะทิแบบนี้เดี๋ยวลองชิมนะครับ ใครที่ชอบผัดไทยเส้นแบบนุ่มแต่หนึบร้านนี้เลยนะครับรสชาติเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวหวานเค็มเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะได้ความมัน จากตัวแบบกะทิที่เขาเอาลงไปผัดด้วย ครบมากเลยนะอร่อยนะเดี๋ยวผู้จะลองกินกับไข่เยิ้มนะครับเขาบอกว่าให้ ตีไข่ให้แตกแบบนี้นะครับนี่โอ้โหไข่เป็ดสีมันสวยมากนะครับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเอามาคลุกกับตัวเส้นตัวถั่วลิสงนะครับที่เขาให้มานะครับมันก็จะมีความนัวแล้วทีนี้ เส้นผัดไทยนะครับ เหนียวหนึบแล้วใช่ไหมโดนกับความมันความหอมของตัวไข่แดงจากเป็ดนี่นะดูดิสีมันน่ากินมากนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ เพิ่ม ไก่เข้าไปอีก สมบูรณ์แบบ อร่อยมาก มาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูนะครับจานนี้นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งจานเด็ดของทางร้านเขานะครับดูกุ้งสดนะฮะให้มา3ตัวแบบเน้นๆไม่ใช่ตัวเล็กๆนะตัวใหญ่ แล้วก็ เครื่องที่ให้มาทั้งหมดนะครับก็จะมีหอมเจียวมีถั่วลิสงนะครับอันนี้สีก็รู้เลยว่าคั่วใหม่ๆนะครับคือตัวผัดไทยเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันตรงท็อปปิ้งหน้าต่างๆที่คุณผู้ชมเลือกที่จะสั่งมานะครับน้ำซอสที่เป็นซอสมันกุ้งนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่ซอสเขาจะเป็นแบบนี้เข้มข้นมากเลยที่ผู้ลองชิมแล้วอร่อยนะมันจะมีเผ็ดนิดๆ เข้ากันมากมันจะได้ความเผ็ดความมันความหอมจากมันกุ้งเข้ามาด้วยนะครับกินกับตัวเส้นผัดไทยที่มันแบบ เหนียวนุ่มหนึบอ่ะ อร่อยมากดีเลยนะครับคุณผู้ชม กุ้งนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะตัวใหญ่อยู่นะนี่กินกับผัดไทยนี่เด็ดแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เส้นนะครับเหนียวหนึบนุ่มมากแล้วตัวซอสเขาอะทำดีมากเลยนะครับอร่อยมันจะออกเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลยแล้วพอมันไปโดนกับตัวซอสกะทิเขาอะมันได้ความมันความหวานเข้ามาด้วยอร่อยมากแล้วยิ่งมีพวกท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยกินสนุก เดี๋ยวมาดูราคากันหน่อยว่าเท่าไหร่กันบ้างนะครับผัดไทยกุ้งสดซอสมันกุ้งเสวยอันนี้จะเป็นเซตมาแบบนี้เลยนะครับราคา99บาทนะฮะส่วนจานนี้จริงๆแล้วเนี่ยเมนูของเขาก็จะเป็นผัดไทยไข่เยิ้มราคา65บาทถ้าคุณผู้ชมอยากกินเป็นผัดไทยไก่ย่างถ่าน79บาทแต่อันเนี้ยผู้อยากกินเป็นตัวแบบ ผัดไทยไข่เยิ้มแล้วก็บวก ตัวไก่ย่างอย่างเดียวมาด้วยอ่ะก็เป็น65บวกกับไก่ย่างที่แอดเป็นท็อปปิ้ง35บาทจานนี้ก็คือ100บาท รวมวันนี้ก็ประมาณ199ได้แบบ วัตถุดิบดีๆแน่นๆแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญรสชาติอร่อยถ้าสนใจมาได้เลยนะครับเปิดทุกวันหยุดแค่วันพุธวันเดียวเปิดตั้งแต่10โมงเช้าถึง3ทุ่มนะฮะอยู่ตรงตลาดเทศบาลนครพิษณุโลกอยู่หลังธนาคารกรุงเทพหรือปักหมุดมาได้นะครับร้านเส้นศรีผัดไทยซอสกะทิ อร่อยมากมาลองชิมกันดูนะฮะ
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร